มันก็จะ หนักมากนะครับอันนี้เป็นลมของชิ้นนี้นะครับมีคนพิเศษส่งมาให้นะฮะแมกนีโตส่งมาให้ครับอันนี้ว้าว Magnetized Material นะฮะแปลว่ามันมีวัสดุมีแม่เหล็กส่งจากอเมริกานะครับนี่นะครับผมจะใช้กรรไกรอย่างเงี้ยมีคนถามมาเยอะนะฮะนี่ให้ดูนี่ เห็นไหมเนี่ย มันเป็นภาษาคันจิครับกรรไกรเนี่ยคนถามยี่ห้อมาผมก็ตอบไม่ได้มาซื้อจากญี่ปุ่นนะครับกรรไกรนี้ตามพวกโตคิวแฮร์เนี่ยมีขายแน่นอนมันเป็น product ได้ good design นั่นก็คือโอ้ยเชี่ยอะไรตกอะไรตกเฮ้ย โอ้ทับเท้า มันคือ soundbar นี่เองโอ้โห โอ้โหกล่องสวยมากนะครับนั่นก็คือ Sonos Arc นะครับ Arc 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 ก่อนอื่นนะความเป็น graphic designer เข้าสิงนะฮะผมชอบโลโก้แบบนี้มากเลยมันเหมือนเพลงอะไรนะ Sonos Sonos เพลงอะไรลูก Sonos Sonos ผมชอบมากเพราะว่ามันเป็นโลโก้ที่ SONOS เนี่ยมันสามารถอ่านแบบกลับหัวได้ในเชิงของ typography คนออกแบบเนี่ยผมว่ามันเป็นการออกแบบโลโก้ที่สวยมากชอบมากถ้าเป็นเจ้าของ Product อยากมีโลโก้สวยๆแบบนี้ก็มีหลายแบรนด์ที่ทำแบบนี้เหมือนกัน Sonos ครับเป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับก่อตั้งขึ้นปี 2002 นะครับโดยมี founder 4 คนนะครับผมอยากฟังไหมเนี่ยจอห์นแม็กฟาร์เลนจำชื่อได้เพราะว่ามันคล้ายๆกับชื่อเซธแม็กฟาร์เลนเนี่ยเป็น founder ของ Family Guy ปี 2002 ตอนนี้ก็คือ 18 ปีแล้วนะครับตอนนี้ก็ใหญ่เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะแต่ 4 คนเนี่ยไม่มีใครบริหารเลยเขาเป็น founder คือผู้ก่อตั้งแต่ตอนนี้ CEO เป็นคนอื่นหมดเลยเจ้าของแบรนด์ทั้งหลายเนี่ยบางทีสมัยเนี้ยเขาแทบจะไม่บริหารเองแล้วนะครับจ้างคนบริหารแทนจะรู้ไปทำไมรู้ไปเพื่อ โหคือหนักกว่าที่คิดนะครับ Sonos ตัวนี้นะครับที่ซื้อที่อเมริกาเนี่ยประมาณ 30,000 บาทนะที่เขาดูกันนะ 20,000 ไปปลาย 30,000 เมืองไทยจะประมาณ 40,000 ก็โดนภาษีค่าขนส่งอะไรเพราะมันหนักมากนี่ข้ามมาจากอเมริกานะโอ้นี่นะครับวิธีเปิดนี่คือแบบแม่งเจ๋งโคตรอ่ะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ เห็นไหมเนี่ย นี่ครับอีกข้างหนึ่งผมก็ทำเหมือนกัน โอ้โหเป็นกล่องที่แบบว่าโอเค ว้าวห้ามทิ้งกล่องเพราะมันโคตรเท่น้องอาร์ค ARC ARC โอ้โหนี่มัน นี่คือเป็นดัมเบลออกกำลังกายเลยครับเนี่ย ในกล่องนะครับก็จะมีนี่ unbox ซะก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะมาพูดถึง feature รอมานานนะครับสั่งไว้นานละโควิดกว่าจะมานี่คือต้องรอแบบ เปิดอย่างนี้นะครับปึ๊บเป็น soundbar ที่แพงที่สุดในชีวิตและดีที่สุดในชีวิตผมเพราะเกิดมาทั้งชีวิตนี้ตูไม่เคยซื้อ soundbar เลย ที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่า soundbar อันไหนดีพอที่ผมจะซื้อ อาจจะฟังดูกระดาษนะครับคืออันนี้พูดจากใจจริงว่าหลายครั้งที่ซื้อทีวีมาเนี่ยแล้วบอกเฮ้ย soundbar มันมี feature นู่นนี่นะแต่คือพอไปฟังแล้วเนี่ยมันก็ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่าเรามีเครื่องเสียงดีๆอยู่บางครั้งทีวีที่ลำโพงเยอะๆอยู่อะเฮ้ยมันก็โอเคอะมันก็ชอบนะไม่ชอบออกเสียงจากที่เดียว แต่เจ้า soundbar ตัวนี้หลังจากที่ศึกษามานะครับมันเป็น soundbar ที่รุ่นที่แบบว่า Amazing มากเจ๋งที่สุดสีขาวด้วยเท่สีขาวด้วยแหละชอบมินิมอลอะโอ้โหหนักใช้ได้พี่ข้างหลังก็นี่เลยปลั๊กเสียบ HDMI โอ้โห เป็นการรีวิวที่ลำบากมากเลย เห็นไหมเนี่ย นี่นะครับ ข้างหลังก็เป็นนี้ปุ่มเปิดช่องต่างๆนะมีช่อง มีช่อง มีช่อง กล่องของมันนี่ล่วงเลย ก็มีสาย HDMI ให้นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก ฮ่องกงอังกฤษให้อีกแล้วนะแบบนี้ สายจะเป็นคล้ายๆดำด้านนะครับ ซึ่งไม่ใช่expert เรื่องเสียงนะครับ มันมีเครื่องเสียงที่แพงๆมากเลย ผมนี่ถือว่าผมใส่ใจเรื่องเสียงน้อยมากนะครับ แต่จะเริ่มสนใจมากขึ้นละ Sonos ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมแคร์ถึงคุณภาพเสียงมากขึ้น แล้วฟังเสียงดีๆ ของดีๆมันได้อะไร ไม่ได้อะไรมาก นอกจากความอิ่มเอมในหัวใจ มันมีอะไรวะ optical adapter อ๋อโอเค นี่ฮะ optical เป็นอย่างนี้ ตูดเป็นอย่างนี้ นี่มี optical adapter สามารถจิ้ม HDMI อย่างนี้เลยพวกเข้าไปทีวีรุ่นเก่าๆส่วนก็จะมี optical adapter นะครับ soundbar นะครับ ก็ไว้ต่อกับทีวี ไว้ฟังเพลงได้ ตัวเนี้ยผมมี Samsung ในห้องมี Samsung กับ Sony แต่เห็นบอกว่าตัวนี้มันมีฟีเจอร์ที่ต่อกับ Dolby Atmos ได้นะครับ Sony ของผมมันมี Adobe นะครับ Adobe Vision Dolby Atmos เดี๋ยวต้องลองต่อมาดูว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะรีวิวแบบสัตว์จริงนะครับว่ามันดีขึ้นเจ๋งไหมเจ๋งแค่ไหน ควรจะซื้อไหมให้คะแนนเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับ ต้องโหลดแอปก่อนนะครับ แอปก็มีเลยครับแอป Sonos นี่แอปแบบนี้ ที่ผมสังเกตเห็นได้นะครับ คือในครับด้านข้างก็มีช่องเล็กๆลำโพงอย่างเงี้ย ด้านบนก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือลำโพงมันจะน่าจะออกได้ทุกทิศทางเลยล่ะ นี่นะครับ พอโหลดแอปมานะก็ connect ทำตามที่มันสั่งนะ ใส่อีเมลสร้าง account นะครับ verify account เสร็จเนี่ย Sonos มันร้องอยู่ข้างหลังเนี่ย มึง มันถามมึง มึงร้องละไมร้องทำไม พอเราเชื่อมต่อได้ปุ๊บนะครับ มันจะให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ อย่างแรกเลยนะครับ มันจะบอกให้เราต่อหลังทีวีหลังตูดทีวี ปัญหาก็คือว่าของผมช่อง HDMI ผมเต็มตลอดเวลาอยู่ละเขาบอกให้ผมสละช่องหนึ่ง แต่ไม่ใช่ช่องธรรมดานะ ต้องเป็นช่องที่มี ARC ARC ก็คือ Audio Return Channel นะ Audio ส่งกลับมาในช่องนี้ด้วยนะครับ เปิดทีวีมันบอกว่าสายอื่นๆกวน ผมก็ต้องถอดสายหมด มี4อันถอดหมด ให้เหลือ ARC ช่องเดียวก่อน ในการตอนช่วง setup นะ แล้วมันก็นี่ครับ มันบอกให้เปิด TV Remote มันมี Bravis Sync Bravis ของ Sony เนี่ย เดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่าจะเป็นไงต่อครับ ไหนว่า Bravis Sync Bravis Sync อยู่ไหนคือ อะไรคือ Bravis Sync พยายามจะ connect ARC นะครับทำไม่ได้อยู่สักพักหนึ่งจนปิดทีวีแล้วเปิดใหม่นะครับ มันก็จะ connect ได้นะครับ จะเจออย่างนี้ละเป็นประจำเลย ได้แล้วได้แล้ว
Wouldn't hurt to make sure.
ต้องบอกว่าผมโง่เรื่องเสียงมากนะ เรื่องเสียงนี่ไม่ได้ศึกษาเลยไม่ใช่เป็นคนที่เล่น home theater จะไม่รู้เรื่องสายไม่รู้เรื่องอุปกรณ์เลยนะครับ ชอบฟังเสียงดีๆแหละ แต่หูว่าเจก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะแยกแยะออกว่าอะไรดีไม่ดีนะ มีความโง่ๆนิดนึง เพราะฉะนั้นนี่ต้องมาโชว์โง่ให้ดู ว้าว ตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันแบบดู Netflix เนี่ยหรือดูอะไรก็ตามเสียงคนพูดมันชัดมาก good enough มากๆ
Is the criteria for you to be a creeper? Stalking the halls and squeaky little shoes, get you some sneakers.
ปกติ soundbar ตัวอื่นที่เคยไปลองเนี่ย มันจะคุณภาพเสียงมันโอเคอะมันดังดี มันดังกว่าลำโพงของไอตัวนี้แต่ Sonos มันแบบอีกเลเวลนึงอะ up อีกเลเวลนึงคือแบบ เฮ้ยทำไมเสียงมันดีงี้วะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอรุ่นเนี้ยมันชื่อรุ่น ARC ใช่ไหม ARC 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 มันเรียกว่า ARC ที่ว่าโค้งๆความโค้งเนี่ย ARC มันให้เราต่อกับ ARC ข้างหลังอีกทีหนึ่งก็คือ ARC นะคะ Audio Return Channel มันจะมีความแบบเฮ้ยชื่อเหมือนกันแต่ความหมายคนละอย่างเลยนะครับ ARC เหมือนกัน เจ้า Sonos นี่นะครับ Sonos Sonos นี่นะ มันมี True Play มันอยู่ในแอปนะครับ เป็นตัวปรับจูนเสียงลำโพงให้เข้ากับห้องของเรา ผมเชื่อว่าห้องทุกคนมีขนาดไม่เท่ากัน เพราะบางทีถ้าห้องกว้างไปมันก็จะก้อง จะสะท้อนนู่นสะท้อนนี่นะ มันเป็นเรื่อง basic ใช่ไหมทำให้เราได้ฟังเจ้าลำโพงเนี้ยคุณภาพที่ดีที่สุดเหมือนที่เขาออกแบบมาจริงๆ แล้วมันจะรู้ได้ไงไอ Sonos เรามาจูนให้ดู เข้ามาในแอปนะครับปุ๊บ เข้ามาใน System นะครับ เข้ามาใน Bedroom ปุ๊บ นี่ True Play มันอยู่ในหัวข้อพวก EQ อ่ะ ผมจะ retune อีกทีหนึ่ง เขาบอกให้เรานี่ฮะถอดเคสออก มีที่ไหนแล้วถอดเคสอ่ะ ถอดเคสมานะครับ Begin Sit where you watch นี่ให้นั่งเขาให้เอาโทรศัพท์นะ upside down ปึ๊บ มันบอกให้กลับโทรศัพท์ upside down ไมโครโฟนโทรศัพท์อยู่ตรงตูดใช่ไหมส่วนใหญ่ continue นะกด start ปึ๊บ balancing sound นะครับ ต่อไปให้เราเดินเอามา นี่นะครับ อันที่สองก็คือ เขาให้เราทำอย่างนี้ครับ ให้เราเดินแบบนี้เหมือนเจ้าเจ๊คนนี้ เดินเกียรติกาย เดินถือยกขึ้นยกลง เดินนวยนาดอ้อยอิง I'm ready to tune ปุ่ม จะได้ไหมวะเนี่ย ไม่ fail อีกรอบหนึ่ง มันบอกว่าผมทำเร็วไปเร็ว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  too fast
Round two.
มาอีกรอบหนึ่งรอบที่3เริ่มหงุดหงิดแล้วนะฮะ
Round three.
ได้แล้วปุ่มปุ่มปุ่มได้แล้วเว้ย To play tuning successfully นะครับ Soy el fuego que arde tu piel. รู้สึกได้ว่าก่อนจูนกับหลังจูนเนี่ย คือถ้ามันลดความก้องเนี่ย ผมรู้สึกมันไม่ก้องละ เพราะก่อนหน้านี้มัน Sonos มันไม่ทางรู้เลยว่าคุณเอาลำโพงมันไปอยู่ตรงไหนของห้องนะครับ หรือห้องคุณลักษณะไงกว้างแค่ไหนแต่ตอนนี้มันจูนขึ้นมามันรู้ว่าห้องผมเนี่ยมันเสียงสะท้อนประมาณวัดได้ละว่ามันประมาณไหนความกว้าง depth เท่าไหร่ มีการประมวลผลข้างใน ซึ่งผมไม่รู้ทำไงหรอกนะ แต่ผมรู้สึกว่าคุณภาพเสียงมันดีขึ้น ก้องน้อยลงจริง ๆ ครับ ซึ่งก็ถือว่าอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Sonos เลยนะ ปิ้ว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 ปัญหาของผมข้อเสียก็คือว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับทุกห้องนะฮะ แล้วก็ True Play Tuning เนี่ยนะ มันใช้สำหรับ iPhone เท่านั้น พวกระบบ Smart Assistant นะฮะ มันไม่ได้แบบมันจำกัดมากเลย ผมรู้สึก soundbar เมื่อก่อนที่ผมเกลียดมากๆกับ soundbar คือทีวีมันอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนเสียงอ่ะมันออกมาข้างใต้ แม้ว่าเขาจะดีไซน์มันออกมายังไงของยี่ห้ออื่นเนี่ย มันเหมือนจะพุ่งๆมาข้างใต้ทางเดียว เล่นเกมอะไรก็ตามมันก็จะออกมาพุ่งๆทางเดียว แต่ตอนนี้มันออกมาเหมือนแบบ แต่คือที่ต้องจิ้ม ARC เนี่ยเพื่อที่จะไม่รู้ไหมหลายคนรู้แล้วนะ พอ sync เรียบร้อยหมดเนี่ยวันนี้เราจะคุมปิดทีวีปุ๊บ soundbar จะปิดอัตโนมัติ เปิดทีวีปุ๊บ soundbar จะเปิดอัตโนมัติเลย ดู Netflix เล่นเกมทุกอย่างมันสั่งให้ออกที่นี่ได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่ตอบโจทย์มาก support อะไรที่แบบระบบเสียงทุกอย่าง all in one มากๆ ดู Netflix นะครับ แบบเสียงที่แบบว่าธรรมดาก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะครับนี่มาลองดูหนังที่แบบ Netflix ที่support Dolby Vision แล้วก็ Dolby Atmos นะนี่ มันจะมีโลโก้ขึ้นอย่างนี้แม่งสุดมากอะเสียงระเบิดเสียงอะไรแบบว่า เฮ้ย แม่งเหมือนอยู่ในโรงหนังเลยอะมันทำได้ไงกับ speaker เล็กๆผมยังไม่รู้ ไม่รู้แต่ที่รู้ว่ามันมีข้างในนี่มันเป็นไงวะเนี่ย เจ๋งมากนะครับ มันทำให้เสียงออกมานะ หนังที่ดู Dolby Atmos นี่นะ Big man. It's Biggie! Speak up, sir! Where's he at? อันนี้ทีวี speaker นะครับ
Corbett never mentioned Hastings to staff.
He was only a kid when it happened. Maybe he never knew the name.
Still, the undercover officer recruited to investigate links between the OCG and corrupt officers all the way up to H just happens to be the son of a woman murdered on the Gaffer's Patch.
Well, now we know why Corbett was so convinced.
อันนี้เสียงจาก Sonos ครับ
Corbett never mentioned Hastings to staff.
He was only a kid when it happened. Maybe he never knew the name.
Still, the undercover officer recruited to investigate links between the OCG and corrupt officers all the way up to H just happens to be the son of a woman murdered on the Gaffer's Patch. The undercover officer recruited to investigate links between the OCG. The undercover officer recruited to investigate links between the OCG.
Mutual embarrassment when I'm reinstated.
DCS Carmichael had concerns about security. AC-12 had a corrupt DI who shot his way out.
คือก็ไม่รู้นะตะกี้ไปฟังมาไม่รู้ว่าผ่านไมโครโฟนของ Sony ก็เป็นไมโครโฟนที่ดีที่สุดของ Sony ตัวหนึ่งที่จะรับเสียงไม่รู้มันจะเก็บให้คุณไปดูคนที่ดูอยู่ตะกี้ได้ไปแค่ไหนไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอีก next gen อะ next gen ไม่รู้ใช้ศัพท์ถูกว่าไม่รู้นะ แต่มันอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า happy มากนะ Sonos Sonos ก็ต้อง make sure นะครับว่าทีวีของคุณเนี่ยมีตัวนี้ฮะ support ไอ้นี่ Dolby Digital Plus นะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ support นะครับ มันก็ไม่ติดใน Sonos App นี่นะครับแอปพลิเคชันเนี่ยมันมี Sonos Radio ใช่ไหมที่มันมี station ของมันเองนะนี่นะครับ เราก็สามารถ add กดตรงนี้นะครับ add service ได้เนี่ย service มันมีเยอะมากนะครับ Spotify YouTube Music หรืออะไรต่างๆนะฮะเยอะแยะเลย มันก็จะลิงก์กับ Account เราเลย เวลามันลิงก์กันแล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราฟัง soundbar ดูทีวีนะ ดูทีวีเล่นเกมนะครับ ดู Netflix นะ เสียงออกจาก soundbar นะ แล้วเราแค่กดปุ่มหนึ่งว่า โอเค เราอยากฟังเพลงละ มันก็จะถามว่าเรา มันจะเล่นเพลงที่ไหนปุ๊บก็ออก soundbar เลย มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนระหว่างฟังเพลงกับดูหนังได้นะครับ เพิ่มปุ่มในแอปง่ายๆนิดเดียว ผมเห็นในเว็บนะก็โอเค Google นะ สั่งไอ้ตัวเนี้ยรู้เรื่องเลย แต่คนนั้นก็ต้องแบบเออเป็นค่อนข้าง support Android นะฮะ คือผมค่อนข้างที่ Apple มาก มันก็เลยแบบสั่งด้วยปากไม่ค่อยได้ จะดื้อๆผมนิดนึงนะฮะนะ Alexa Google ใช้ support ตรงนี้ดีมากนะครับ ไม่ได้อวยนะ เพราะว่าศึกษามานะว่าตัวเนี้ยมันเป็น soundbar ที่ทำให้เราแบบลืมไปเลยว่าสำหรับผมนะ พวกที่ต้องแบบ system ที่ต้องมีลำโพง5อันมี subwoofer surround ทั้งหลายเนี่ย มันดีกว่าจริงนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่ามัน good enough มันเหมือนเป็น all in one เป็นพรีเมียมมาก premium sound quality มากๆนะครับ คุณภาพเสียงนะครับ จากหูไม่เทพของผมนะ ผมให้ 9.5 เต็ม 10 เลย ความสวยงามดีไซน์ 10 เต็ม 10 การออกแบบกล่องนะฮะ ให้ 9.5 เต็ม 10 เลยนะครับ ความรู้สึกถึงเป็นคุณภาพ surround sound เนี่ย ผมให้แบบ 9.5 เลย ความง่ายในการ set up ผมให้ 7.5 ละกัน เพราะแบบต้อง reset หลายครั้งนะครับ มันไม่ได้ง่ายแบบกดปุ๊บเหมือน iPhone ปุ๊บ connect ทุกอย่างหมดนะฮะ การที่มันสามารถใช้ smart device ผมให้แค่ 7 มันฉลาดนะ แต่มันยังไม่สามารถสั่งด้วยปากลิงก์กับ HomeKit เลยอย่างนะยังไม่ได้ มันต้องมี bypass อะไรอย่าง ความคุ้มค่านะครับ ผมให้ 7 ละกัน ผมว่าค่อนข้างที่อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างว่าไม่ถูกไม่แพงแต่คุ้มมาก ลงทุนซื้อไปผมว่าคุ้มมาก ถ้าคุณรู้สึกว่า 40,000 กว่ามันแพงเนี่ยก็อย่าซื้อ ผมค่อนข้างตื่นเต้นนะครับเรารู้สึกว่าโอ้แม่งเจ๋งว่ะแม่งเสียงดีมาก รู้สึกยากมากในการที่จะรีวิวให้เห็นถึงคุณภาพเสียงนะฮะ ถึงให้ดูว่า <laughs> มันพูดยากมากเลยเพราะ test เสียงแบบเนี้ย test ลำโพง speaker ใน YouTube เนี่ยไม่รู้จะ test ไงให้ดูนะครับ หลายคนนะครับถ้าอยากให้มันเจ๋งอีกขั้นหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็สั่งซับวูเฟอร์มานะ มันก็จะ เจ๋งขึ้นเจ๋งขึ้นอีกเยอะนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าแค่นี้มันดีแล้วอะ happy มากตัวนี้นะฮะ ความสุขหลังการซื้อนะครับ 9 ชอบทีเดียวชอบทีเดียว Sonos Arc ตัวนี้นะ ก็ต้องถือว่าเป็นลำโพงที่ดีที่สุดของ Sonos นะฮะ บริษัทที่อยู่ในอเมริกานะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมรู้จักไม่นานนี้ แต่เคยคุยกับพี่คนที่เขารู้จักเรื่องเสียงเขาบอกว่า Sonos เนี่ยไม่เบาเลย ดังมากถ้าเปิดดังๆ เบามากถ้าเปิดเบาๆเป็นแบรนด์ที่ดีมากครับ เริ่มรัก Sonos ขึ้นมาแล้วล่ะ Sonos Sonos ปิ้ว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 
มีเดียจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู domunk.